<laughs> มาปลุกแม่หลับกลนคอกคอกซะงั้น แม่จะเก็บที่นอนแล้วนะลุกให้แม่ได้ยังแม่จะปิดแอร์ด้วย ลุกให้แม่ได้ยัง ลุกให้แม่ได้ยังคะ ลุกดูหน้า คงใส่คงกำลังได้ที่ อังั้นพาเพลินนอนไปก่อนแม่เข้าห้องน้ำออกมาก่อนแล้วแม่ถึงจะปิดแอร์ให้นะนะ นะ เออคนสวย แม่อากาศดีว่า เอ้ย นอนเป็นคนเลยค่ะเนี่ย <laughs> เข้ามาซุกผ้าห่มกับแม่โอ ลุกมาขอแม่เก็บที่นอนก่อนเร็วเร็ว ลุกอึ๊บ เร็วเร็วเอาลูกบอลลุกออกมาด้วยเอาลูกบอลหนูมาด้วยนู่นน่ะ อ่ะลุกมา ลุกมาเออแล้วลูกบอลน่ะไม่หยิบออกมาจากที่นอนด้วยอ่ะ นั่นน่ะเอาลูกบอลมาด้วย แล้วหนูลูกบอลหนูอ่ะ แล้วแล้วหัวนอนแม่แล้วลุกอึ๊บนี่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 แล้วลูกบอลก่อน นู่นไงที่หนูคาบมาเมื่อเช้าอ่ะเร็ว อ่ะคันขึ้นมาอีก อ่ะเอาคันคันอะไร อ่ะไปเอาลูกบอลมา เร็วเร็ว นู่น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 หัวนอนนู่นหัวนอนแม่นู่นเออหยิบลงมาหยิบลงมาไว้ข้างล่าง หยิบมาแม่เก็บที่นอนก่อน มาลงมา ลงคอยที่พื้นเออโอเคเก่งมาก เก่งมากค่ะ ไหนนั่งลงนั่งลงสิ เก่งมากเก่งมากเก่งมากค่ะ เก่งมากนะคะไป ไป อ่ะไป เอาตัวเอาพี่เป็ดตัวใหญ่เลยใช่ไหมตัวอื่นเขาซักหมดใช่ไหม เอาไปดูดิป้าอยู่ไหน นู่นมาเอาชามให้ป้าลูก เอาชามก่อนเอาชามก่อน มา ฟับชามอยู่ไหนเอาไป เออ ไปเลย อ่ะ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  อ่ะ
หมุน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 ก่อนหมุน หมุน ได้ยินไหม เออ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  กินได้
หิวจะแย่อยู่แล้ว อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืมยังยังอ่ะเคี้ยวด้วยเห็นไหม เคี้ยวด้วยอร่อยอร่อยใบก็ไอ้นี่ใบจำปีค่ะ อืมอืม อืมไม่ อืมอืม นั่นได้ยินเสียงฉีกไหม โน่ดู เคี้ยวเป็นเคี้ยวหมากเลย อืม เออเออ เออเอาเข้าไป ยิ่งว่ายิ่งยุ ดูดู เฮ้ย อดแล้วหนมอ่ะไม่ต้องกินละกินใบไม้ไปนะ ไม่ไม่สนด้วยค่ะ